สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะครับเป็น Honda Civic FD นะครับลูกค้าทำการติดตั้งนะครับเป็น Daylight K5 นะครับเดี๋ยวมาดูแสงนะครับเปิดไฟ on นะครับ ตัวนี้จะเป็น Daylight K5 นะเปิดฉุกเฉินนะครับ ฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับเป็นไฟเลี้ยวกระพริบนะครับปิดฉุกเฉินนะครับ เปิดไฟหรี่ครับ พร้อมอัปเกรดนะครับชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-VOX 9.1 นะครับที่ลูกไฟต่ำนะครับลูกไฟสูงนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอน T66 นะครับ double วงแหวนนะครับหลอด LED ตัดหมอกนะครับเปิดไฟต่ำครับ ตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนนะครับเป็น Bi-VOX 9.1 นะครับไฟสูงครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับจะมีสูงต่ำในตัวนะครับดูแสงหน้ารถนะครับ อันนี้เป็นแสงหน้าตัวรถนะครับสูงครับปล่อยครับดูแสงผ่านฟิล์มนะครับสูงครับปล่อยครับ นอกตัวรถในตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับโอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์นะครับสามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับโอเคครับขอบคุณครับ